นี่เป็นบรรยากาศยามโพล้เพล้นะคะ ยามเย็นนะคะณปราสาทกังแอนนะคะ ที่มีศิลาแลงต่างๆ กองเรียงรายอยู่เพื่อพร้อมในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ที่นี่ปราสาทนี้จะมีลมหายใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้กลับมาเห็นความสวยงามของอโรคยาศาลซึ่งเป็นสถานพยาบาลนะคะ ในอดีตอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอโรคยาศาลนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ สำหรับศาสนสถานนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมัน นะคะ เป็น แล้วก็มีในส่วนของ สถานประกอบนะคะ หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปราสาทเองโคปุระทางเดิน สถานที่ประกอบพิธีกรรม กำแพงแก้วนะคะ แล้วก็บาราย